ชิมขนมจากโอสคูลกันดีกว่า ครั้งแรกอีกแล้ว ครั้งแรกอีกแล้ว มันคืออะไรไม่รู้ จริงๆก็แอบรู้นิดนึงแหละ แต่แอบทำเป็นไม่รู้ ตื่นเต้นน่ะ อุ้ยมันแข็ง มันมีน้ำแข็งอ่ะทุกคน รอแป๊บ กระจายแล้วล่าสุด อื้อ อะไรอ่ะ มันเป็นกล่องอย่างนี้ ขอเวลาในการแกะค่ะ คืออะไรนะ คืออะไรนะ อุ้ยมันหน้าตาน่ารักมาก ทุกคน ทุกคนดู อันนี้ครั้งแรกจริงๆ ยังไม่เคยกินมาก่อน ชิมอันไหนก่อนดีอ่ะ มันมีรสช็อกโกแลต แล้วก็อันที่เป็นเคลือบด้วยสตรอเบอรี่ ซึ่ง เอาสตรอเบอรี่ละกัน นี่ ครั้งแรก เราควรกัดครึ่งหนึ่งก่อน อื้อหือ เสียวฟัน ข้างในมันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ราสเบอร์รี่ป่ะ เฮ้ย มันอร่อยทุกคน คือข้างในมันเป็นเหมือนผลไม้ที่มันฟรีซแบบ เหมือนกินไอติม แต่มันไม่ใช่ไอติม เพราะมันคือเนื้อผลไม้จริงๆ แล้วก็เคลือบด้วย ช็อกโกแลตข้างนอก อร่อยนะ แต่เสียวฟัน ฉันเป็นโรคเสียวฟัน คือเขาทำไงมันเหมือนไอติมเลยอะ มันเป็นเหมือนเนื้อผลไม้แบบ frozen พอกัดไปแล้วมันเป็นแบบ เหมือนเกล็ดน้ำแข็งอะทุกคน เอาอันต่อไปรสช็อกโกแลต คือหนูขอกินอันที่เป็นลูกเล็กนะ ลูกใหญ่หนูไม่ไหว หนูน่าจะเสียวฟันมาก เย็น เย็น อุ๊ย อร่อยอ่ะ คือความรู้สึกมันรู้สึกว่าแบบ พอมันเป็นผลไม้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราจะไม่อ้วนเยอะอะ แต่เป็นสิ่งที่เราคิดเอาเองนะคะ แต่มันอร่อยจริงๆทุกคน แต่ว่าหนูชอบอันที่เป็น <coughs> ชอบอันที่เป็นรสสีชมพูอะ เพราะว่ามันติดเปรี้ยวมากกว่า อีกหนึ่งลูก อร่อยอะ คือมันเย็นมากอะ อร่อยนะทุกคน เหมือนเขาเพิ่งออกใหม่อันเนี้ย ของ โอสคูล นะจ๊ะ ไปลองกดสั่งกันได้ เหมือนกินไอติมอะ แต่มันคือผลอู้ กินให้ดูอีกลูกหนึ่ง อืม มันอร่อยนะ แต่หนูต้องทำหน้าตาทรมานมากเลย เพราะหนูเสียวฟันอ่ะทุกคน ช็อกโกแลตเขาไม่หวานเลย คืออันรสเนี้ยจะหวานกว่า แต่ชอบอันนี้ ชอบรสชาติอันนี้ แต่อันนี้ก็อร่อย ถูกต้อง ที่ช็อกโกแลตไม่หวานเกินนะคะ จุบๆ